นี่คือการหาคะแนนจริงรายวิชา ต้องผ่านสูตรนี้เท่านั้นถึงจะเป็นคะแนนจริงรายวิชา อันนี้คือตารางเกณฑ์การคัดเลือกโควต้ามขอนแก่น ทำไมพี่ถึงเอาประเด็นตารางมาพูดคุยกับพวกเรา เพราะมีรุ่นพี่ของเราหลายคนงงเต็กไม่เข้าใจ แล้วเลือกคณะผิดแล้วยื่นผิด เพราะคิดว่าคะแนนตัวเองถึง ไม่ใช่ ดูนะ เด็กๆโฟกัสที่หัวตารางก่อน คำว่าหัวตารางมีอะไรบ้าง มีคณะ มีหลักสูตรสาขาวิชา มีอะไรอีก มีจำนวนรับ เออมีค่าน้ำหนักของคะแนนสอบ NETSAT โอเคไหม อันนี้ค่าน้ำหนัก NETSAT อันนี้คือค่าน้ำหนักเฉพาะด้าน หลายคนถามพี่ว่าพี่คะค่าน้ำหนักเฉพาะด้านคืออะไร สมรรถนะเฉพาะด้านคือสมรรถนะที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นคนจัดสอบเอง เด็กๆแยกก่อนนะว่า NETSAT คือศูนย์สอบ NETSAT เป็นคนจัดสอบ ซึ่งเป็นหนึ่งหน่วยงานของมขอนแก่น ส่วนสมรรถนะคือมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นคนจัดสอบ โดยคณะสาขาวิชาเป็นผู้ให้ความร่วมมือในการดำเนินการ โอเคไหมแต่ NETSAT คือศูนย์สอบ NETSAT เป็นคนดำเนินการ แม้แต่ระบบรับสมัครสองที่ก็ไม่เหมือนกัน NETSAT สมัครที่เว็บไซต์ NETSAT สมรรถนะเฉพาะด้านสมัครที่เว็บไซต์งานรับเข้ามขอนแก่น เห็นไหมแค่สองที่นี้ก็คือต่างกันแล้ว ทีนี้มาดูตรงนี้ อันนี้คือช่องอะไรนะ ช่องจำนวนรับใช่ไหมจำนวนรับเขามีคำว่าปกติกับโครงการพิเศษ ปกติกับโครงการพิเศษคืออะไร ปกติก็คือหลักสูตรปกติ โครงการปกติที่มขอนแก่นเขาเปิดรับ เช่น ของอย่างเช่นคณะพยาบาลนี่คือเปิดรับปกติไม่มีโครงการพิเศษ ทีนี้เด็กๆดูนี่ต่อ ดูค่าน้ำหนักนะ ค่าน้ำหนักตรงเนี้ย อีช่องค่าน้ำหนักสำคัญยังไง มีมีค่าน้ำหนักมีอะไรบ้าง มี แซด หนึ่ง ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษถูกไหมคณิตศาสตร์ อะไรอีก วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เคมีชีวะ ฟิสิกส์ ตอนที่น้องสมัครสอบ NETSAT อ่ะมันให้สมัครสอบสูงสุดได้ทั้งหมด หก วิชา แต่คะแนนที่เขาดึงมาใช้คือเขาดึงมาใช้ทั้งหมดกี่วิชา เจ็ด วิชา เพราะอะไร นี่ไงลูก นี่ไงคะ ความฉลาดรู้ทั่วไปด้านภาษามันมีทั้งหมด สอง วิชา เพราะฉะนั้นคะแนนที่มันจะโผล่ในระบบประกาศผลคะแนนของน้องอ่ะ มันจะโผล่สองรูปแบบก็คือภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยเต็มหนึ่งร้อยน้องได้เท่าไหร่ ภาษาอังกฤษเต็มหนึ่งร้อยน้องได้เท่าไหร่ ข้อสอบชุดเดียวแต่เขาแยกคะแนนออกเป็นร้อยร้อยอย่างเงี้ย เข้าใจปะ มันเก๋มาก ทีนี้สมรรถนะ สมรรถนะเฉพาะด้านเนี่ยเป็นรายวิชาที่มขอนแก่นจัดสอบเอง แต่ถามว่าใครเอาไปใช้ นี่ไงลูก มันชัดเจนมากเลยนะ สมรรถนะด้านภาษาใครดึงไปใช้ก็คือพวกกลุ่มคณะมนุษยศาสตร์ ศิลปกรรมศาสตร์ก็คือกลุ่มคณะศิลปกรรมศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ก็คือคณะวิศวะ สมรรถนะด้านสถาปัตย์ก็คือคณะสถาปัตย์เอาไปใช้ ศึกษาศาสตร์ก็คือกลุ่มคณะศึกษาศาสตร์เอาไปใช้ เวชนิทัศน์ก็คือคณะแพทย์สาขาเวชนิทัศน์เอาไปใช้ ศึกษาศาสตร์ต้องใช้ทุกสาขาเลยเหรอคะสำหรับสมรรถนะเฉพาะด้าน ไม่ ศึกษาศาสตร์ใช้แค่สองสาขาก็คือ สาขาครูพละก็คือสมรรถนะทางกาย และก็ความถนัดศิลป์ก็คือพวกครูศิลปะ จะมีแค่สองสาขานี้ที่ต้องใช้ความสมรรถนะเฉพาะด้าน นอกนั้นคือไม่ใช้ โอเคปะ ยกตัวอย่างคณะพยาบาลเลยนะ ยกตัวอย่างคณะพยาบาลในการคำนวณคะแนนเลยนะลูก ตัวอย่างการคำนวณคะแนนเด็กๆดูตามนี้นะ ทำคะแนนสอบแต่ละรายวิชาให้เป็นวิชาจริงก็คือนำคะแนนสอบที่ทำได้ที่แบบเต็มหนึ่งร้อยของ NETSAT นะนำคะแนนสอบ NETSAT ที่เต็มหนึ่งร้อยอ่ะที่ทำได้มาคูณกับค่าน้ำหนักวิชาในตารางตะกี้เนี้ยอีตัวเลขในตารางตะกี้คือค่าน้ำหนักวิชา แล้วก็หารหนึ่งร้อยเท่ากับคะแนนจริงรายวิชา get ปะ get ปะ get ไหมเอาคะแนนที่สอบได้แบบเต็มหนึ่งร้อยของแต่ละรายวิชานั้นๆนะคะ มาคูณกับเอ่อเปอร์เซ็นต์ค่าน้ำหนักรายวิชา แล้วก็หารหนึ่งร้อยจะเท่ากับคะแนนจริงรายวิชา ยกตัวอย่างคะแนนเอ่อยกตัวอย่างสาขา A นะ สาขาวิชาเอ่อยกยกตัวอย่างนะ น้องทำคะแนนสอบ NETSAT คณิตศาสตร์ได้เท่าไหร่เจ็ดสิบห้าคะแนนเต็มหนึ่งร้อยนะ คณิตศาสตร์ได้เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยอีสาขา A เนี่ย สาขาวิชา A กำหนดค่าน้ำหนัก NETSAT ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ NETSAT คณิตศาสตร์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์น้องก็เอาเอาอะไรลูก เอาอะไรคะ เอาคะแนนที่สอบได้ เจ็ดสิบห้า คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หารหนึ่งร้อยเท่ากับเท่ากับ สิบห้า คะแนน นี่คือการหาคะแนนจริงรายวิชา ต้องผ่านสูตรนี้เท่านั้นถึงจะเป็นคะแนนจริงรายวิชา step ที่สอง เอาคะแนนจริงรายวิชาที่คำนวณได้ตามสาขาวิชานั้นกำหนดมารวมกัน แล้วน้องก็จะได้คะแนนที่จะใช้ยื่นในสาขาวิชานั้นในรอบโควต้ามขอนแก่น ตัวอย่างตามตารางเลยลูกเด็กๆ ไปทำตามตารางพี่เลย นี่คือตัวอย่างการคำนวณคะแนนนะ คณะพยาบาลรับอะไรลูก รับอะไร รับปกติ กี่คน เก้าสิบ คน คณะพยาบาลกำหนดวิชาอะไรบ้างคะ ภาษาไทย สิบเปอร์เซ็นต์ ภาษาอังกฤษเท่าไหร่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คณิตศาสตร์เท่าไหร่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เคมีเท่าไหร่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม ชีวะเท่าไหร่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฟิสิกส์เท่าไหร่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เลย ไปลงแบบนี้ ลงตารางแบบนี้กับสาขานี้ แล้วไปเอาค่าน้ำหนักตารางนั้นน่ะ ที่เขากำหนดมาลง พยาบาลมขอนแก่นกำหนดใช้ NETSAT ทั้งหมด หก วิชา กำหนดค่าน้ำหนักแต่ละวิชามาตามนี้ ทีเนี้ยคะแนนสอบที่พี่ทำได้แต่ละรายวิชาเด็กๆดู ภาษาไทยพี่ทำได้ หกสิบห้า ภาษาอังกฤษพี่ทำได้ เจ็ดสิบ คณิตศาสตร์พี่ทำได้ เจ็ดสิบห้า เคมีพี่ทำได้ เจ็ดสิบ เอ่อ ชีวะพี่ทำได้ หกสิบห้า ฟิสิกส์พี่ได้ ห้าสิบ จากนั้นเด็กๆก็ทำอะไรคะ นี่ไง เอาอีนี่คูณกับอีนี่หาร หนึ่งร้อย เท่ากับคะแนนจริงรายวิชา ทำแบบนี้ทุกรายวิชาจากนั้นเด็กๆก็รวมกันค่ะ บวกกันค่ะ เอาอีพวกนี้มาบวกกัน แล้วน้องก็จะได้คะแนนที่จะเอาไปยื่นโควต้ามขค่ะ ในสาขาวิชานี้ทำแบบนี้ทุกรายวิชา ทำแบบนี้ทุกคณะ จะสังเกตว่าบางสาขาไม่ใช้อันนี้เข้าใจไหมบางสาขาไม่ใช้ภาษาไทย เพราะฉะนั้นต้องไปดูตารางที่พี่เปิดให้ดูก่อนหน้านี้ ตารางแสดงค่าน้ำหนัก เห็นไหมสรุปอีพยาบาลพี่ได้คะแนนเท่าไหร่ คำนวณแล้วพี่ได้ หกสิบหกจุดห้า แล้วยังไง พี่ก็เอา อี หกสิบหกจุดห้า ไปเทียบกับสถิติคะแนนสูงต่ำในปีที่ผ่านมาหาก่อน นี่คือไฟล์คะแนนสูงต่ำของปี หกสี่ ถ้าเผื่อพี่จะลองเทียบกับสถิติของปี หกสี่ ฟังให้ดีนะ ถ้าเผื่อพี่จะลองเทียบสถิติของปี หกสี่ ของคณะพยาบาล คะแนนสูงสุดของพยาบาลเท่าไหร่ หกสิบหกจุดเก้า คะแนนต่ำสุด ห้าสิบเก้าจุดสาม ถามว่าพี่ติดไหมติด แต่ถามว่าแนะนำให้เทียบไหมกับปีหก ปีหก ปีหกสี่ ไม่แนะนำ เพราะ หกสาม หกสี่ ไม่แนะนำให้เทียบเพราะว่าคะแนนมันเฟ้อ ก็เลยไม่แนะนำ โอเคปะ?